ฮัลโหลโอ้ยสวัสดีครับผมผมเดียครับคุณกันอีกทีนะครับผม วันนี้เราจะมาแนะนำสิ่งใหม่ๆ กับ JavaScript อีกเช่นเคยนะครับผม JavaScript นะครับผม เป็นสคริปต์ตัวใหม่อีกตัวหนึ่งที่ผมจะทำไว้นะ โอเคเรามาดูสคริปต์กันเลยดีกว่า อ๋อไม่เอาดีกว่า มา อันนี้ไม่ใช่ JavaScript นะครับนี่คือ Java ธรรมดา โอเคนะครับเราจะมาดูกันว่า คำสั่งอะไรคือคำสั่งอะไรกันนะครับ โอเค เออเออ เอาเข้าไป เอาเข้าไป เน็ตเอาเข้าไปเนี่ยเน็ตใช้ได้แล้ว เออเนอะอยู่ข้างล่างทำไมเน็ตใช้ไม่ได้ ทำไมข้างบนเน็ตมันใช้ได้ตลอดเลยโอเคนะครับ ก็ ต้องขอขอบคุณโค้ดจากเว็บนี้ครับ C O D E กรรม โค้ดทุกอย่างคอมนะครับโค้ด เออแบบ เออโค้ดทุกอย่างคอมนะครับผม แหมไม่เพิ่งใช้ได้ครับผมเพิ่งต่อไมค์ใหม่ใหม่ อือฮึ อ่าฮะ โห What the อ๋อ ครับผม อ่าครับเว็บนี้แหละครับ แล้วผมที่แจกฟรี JavaScript ครับ มันก็จะมีสคริปต์ต่างๆให้เรานะครับผม โอเคครับ โอเคนะครับ JavaScript คืออะไร JavaScript นะครับคือคำสั่งที่เราใช้ในแปะเว็บอย่างเช่นนาฬิกาเนี่ยครับ เออซื้อ ต่อไปนะครับผม นี่คือผมจะเป็น JavaScript นะครับก็จะเอาไว้แปะเว็บนะครับผมอ่ะต่อไป นะครับผมแล้วผมจะมาสอน อืมเกี่ยวกับเครื่องคิดเลขนะครับผม ก็มีบางตัวที่ผมเอาไปใส่นะครับ ทำเครื่องคิดเลขไปฐานสิบเป็นฐานใดๆอันนี้ผม ทำเครื่องคิดเลขใช้เมาส์ลากไปมาปิดไปปิดได้อันนี้ผมทำเครื่องคิดเลขที่มีสีส้มไฟผมทำ หน่อยสิ เนี่ยครับ เปิด ซึ่ง อ่า โอเคครับต่อไปก็ ต่อไปก็ เออ ยกกำลังสองยกกำลังสามนะครับ นี่คือเป็นแบบปุ่มอย่างนี้นะครับผม มันจะไม่สามารถตกแต่งได้ครับ ต่อไปนะครับผมก็คือ หาตรีโกณนะนั่นคืออันนี้โกณอันนี้ก็จะมีปุ่มเรียงเป็นพอดีพอดีเลยนะครับผม โอเคขอแป๊บนึงครับ ก็หาท่าตรีโกณไป นั่งหาเล่นๆหนึ่งสองศูนย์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 มันก็ยังได้อะ เดี๋ยวเลยศูนย์ศูนย์ศูนย์ไปถึงล่างถึงว่า มา แล้วก็ หาแค่บวกลบคูณหารอย่างเดียวก็พอครับ ค่ะแค่แค่บวกลบคูณหารนี้ก็จะอ้วกอยู่แล้วนั้น ผลออกมานะครับมันจะเป็นอย่างนี้นะฮะ เหมือนเครื่องคิดเลขปกติเดี๋ยวผมจะเรียงปุ่มใหม่ โอเคนะฮะการ copy ไป โอเคครับเตรียมโปรแกรมไว้ก่อนเลยครับ Notepad plus plus นะครับผม เตรียมหน้ากระดาษว่างเลยครับนะครับกดคำว่าเลือกทั้งหมดนะครับ กด Ctrl ค้างไว้ครับแล้วกด C ด้วยครับปุ๊บ อ่าตอนนี้กด C ยังไม่ต้องกด Ctrl นะ เสร็จแล้วครับมาถึงเปิดไปที่ Notepad บวกครับผม Ctrl ค้างไว้ครับ V ครับมามันก็จะออกมาอย่างนี้ กด Enter ครั้งหนึ่งครับ ถ้ามันมีสองอันนะครับกด Enter ครั้งหนึ่งแล้วกดเลือกข้างบนอันล่างครับ Ctrl C เหมือนเดิมครับแล้วก็ Ctrl V อ่าจะได้มาหนึ่งร้อยห้าสิบเจ็ดนะ ครับผม งั้นเดี๋ยวขอ เซฟให้มันเป็นสคริปต์ก่อนนะครับ เออ มันได้ก็เสียตรงกระตุกเนี่ยแหละครับ เอฟเฟกต์ดีมากแต่มันกระตุกบ่อย ก็ได้สร้างโฟลเดอร์ใหม่ครับโฟลเดอร์นี้ชื่อว่า A นะอืมต้องเซฟเป็น A นะฮะเซฟไฟล์จะเป็น ก็คือโฟลเดอร์นี้หลังจากที่ผมได้อ่านคลิปคลิปที่แล้วไปแล้วไง คือที่คลิปไม่พังฮะ เลยใช้พิมพ์ข้างๆไป ป้าแต่ตอนนี้ไม่ต้องใช้แล้วตอนนี้จำเป็นแค่ อืมไม่จำเป็นแล้วแหละ มาทำอะไรต่อเลยดีกว่า เราชื่อว่า เครื่องคิดเลข ฮัลโหลฮัลโหลเสียงดังไปเปล่าฮัลโหล test test ใหม่แป๊บนึงครับ โอ้ โอเค แม่ปรากฏว่าไม่ได้ยินเสียงดังเลย อ่ะ อ่าตั้งชื่อเป็น calculator C เอ้า จำ ตั้งชื่อว่าเป็น เครื่องคิดเลข เครื่องคิดเลขธรรมดา เออ เออลืมละโทษนะตรง โอเค โอเคคลิปหน้าเราจะอัดไมค์บล็อกที่กา โอ้ดูคลิปนี้ครับ แค่นี้สคริปต์ก็เยอะแล้วใช่ไหมล่ะครับผม ผมจะนะครับต่อไปนะครับตัวคำสั่งแรกครับ script language language JavaScript ครับ บรรทัดแรกก็ต้องมีอยู่แล้วครับ บอกไว้เลยครับบรรทัดแรกต้องมีครับบรรทัดแรก บรรทัดที่สองก็จะเป็นอะไรก็ได้แตกต่างกันแต่ละสคริปต์ไปเรื่อยๆจนถึงบรรทัดสุดท้ายครับ โอเคครับเรามาตกแต่งปุ่มกันหน่อย อือฮึ โอเคครับผม เราจะมาเปลี่ยนกันตรงที่บรรทัดที่หนึ่งร้อยเก้านะครับผม บรรทัดที่หนึ่งร้อยเก้านะครับ บรรทัดที่หนึ่งร้อยเก้า เราจะมาแก้ตรงนี้ครับเปลี่ยนเลขศูนย์นะเป็นหนึ่งนะครับ เอากำ เลขศูนย์นี้เป็นหนึ่งให้หมดเลยครับ ปั๊บ ปั๊บอย่างนี้ครับผม เปลี่ยนนี้เป็นสองอ่าสอง สามโอ้ สอง อันนี้ก็เป็นสอง เอื้อ มันเป็นอะไรกดอันดูได้ เมาส์รัวนะครับเดี๋ยวนี้ Windows แปด Touchpad มันรัวเลยครับ ปึ๊บ โอเคครับ เดี๋ยวอ่าเสร็จแล้วครับเราเรามาดูกันหน่อยดีกว่าว่ามันจะเป็นยังไง โอเคนะครับ จะเปิดทำไมทำไม เออมาลองเช็คดู เสียงอ่านแผ่นซีดี นะครับ เห็นไหมครับ เห็นไหมครับฮ่า นี่เห็นนะมันก็ถูกแก้ไขเรียบร้อยแล้ว แผ่นออกมาเออ นะครับหนึ่ง เนี่ยอันนี้ก็เป็นสามนี่ก็เป็นสาม โอเคนะครับเดี๋ยวขอตัดคลิปหน่อยสักหน่อยดีกว่าครับ เออ เดี๋ยวตัดคลิปนะครับ เพื่อให้เป็นความเร็วนะครับ โอเคนะครับ นั้นผมเปลี่ยนมาเป็น อัดสคริปต์ตัวนี้ เดี๋ยวคลิปหน้าแล้วค่อยมาอัดเป็นคำสั่งนะฮะ เพราะฉะนั้นปิดตัวนี้ได้เลยปุ๊บ โอเคครับ เดี๋ยว ยังไม่ได้แก้เลย โอเคครับ มากันต่อ หลังจากที่ผมได้แก้เรียบร้อยแล้วก็เซฟไป อือฮึ แล้วเรามาดูอีกที ปั๊บแอเสร็จแล้วครับ ผมเนี่ยเดี๋ยวจะสลับปุ่ม นะครับ สามารถสลับปุ่มพวกนี้ได้เหมือนกัน นะครับ เดี๋ยวผมจะโชว์การสลับให้ดูก่อน นะครับผม เอาอย่าให้เลขศูนย์ตรงกลางใช่ไหมครับผม เดซิมอลนะครับผมเป็น ปุ่มเกี่ยวกับจุดนะครับผม เดซิมอลนะฮะ D E C I M A L ครับผม ก็ใส่ให้ชื่อมันเป็นจุดนะครับผม แต่ผมไม่เอาครับ ผมจะ ดูดู ผมจะเอาจุดใส่ตรงนี้ จุดใส่ไว้ตรงนี้ ศูนย์ใส่ไว้ตรงนี้มีบวกลบคูณหารตรงกลางเป็นจุด เท่ากับไปตรงกลางบวกบวกใส่แล้วไปตรงนี้แล้วส่วนสีไว้ที่เดิมนะครับ โอเคนะครับผมเราจะมาลองแก้กันเลยดีกว่า plus อืม นะครับดูดีๆนะครับ perform op นะครับผม perform op นะครับ เพราะฉะนั้นเราต้องแก้นะครับ อ้าว มันเป็น perform op นะครับ อย่างที่เห็นนะครับว่า มันคือ perform op ต้อง ต้องเปลี่ยนนะครับ ส่วน additional point point ก็ไม่เหมือน เอ่อ P E R F O R M perform O P นะครับ ตรงนี้ใส่เป็น บวกครับผม เออ ยังไม่ได้เซฟนะ ยังไม่เซฟ multiply ผมอยากจะเปลี่ยน minimus อ่ะ minus เออ minus นะครับ minus M I N U S minus นะครับผม ก็ใส่ค่าให้มันเป็นลบนะครับผม อ่า นี่ครับ เอิมเอิมเอิม เล่นซะ โอเคฮะอ่าเหมือนเดิมครับเปลี่ยนตรงนี้เป็นลบ นะครับจำไว้นะครับผม นี่ครับ add decimal point นะครับตัววงเล็บไม่ต้องใส่อะไรนะครับ สังเกต นะครับผม ครับสังเกตตรงนี้นะครับผม ตั้งแต่ไอ้วงเล็บเนี่ยครับไปถึงนี่ครับ add decimal point minus นะครับผม นี่ก็ multiply เอ้า เออ ในหมายเป็นตัว x ครับผมเป็นคูณนะ แต่ยังไง perform perform โอ พี นะครับต้องใส่เป็นดอกจันอยู่ดีแล้ว อ่ะงั้นลองดูหน่อย โอ้ไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ ครับเพราะฉะนั้นตรงนี้ต้องเปลี่ยนนะเป็น add decimal point D E C I M A L P O I N T ตั้งแต่ แต่เป็นคู่หรือแบบนี้นะ อ๋อไม่ลืมนะว่าไม่ใส่ โอเคไม่เป็นไง อืม ครับ โอเคครับถ้าเพราะฉะนั้นเราต้องเปลี่ยนเป็น add digit นะครับ D I G I T นะครับ อันนี้ decimal นะครับเปลี่ยนนะครับเป็น N ศูนย์นะ อ่ะ ดีนะเนี่ยที่อยู่ไม่ลืมอ่าฮะ อีคลอฟอยู่ตรงกลางดีกว่าปะ เฮ้ใช้สูตรคัดเลยนะครับผม คัดเอากำ มา copy นะคะดีกว่า copy แล้วค่อยลบเองนะครับ คัดลอกครับผม ตัวนี้ก็สร้างมาครับใหม่ แล้วก็ Control V อ่ามาแล้ว เขาคลิกดูอ่าลบอันนี้ออกอ่า นะครับเราลอง test มันดูครับ ดูนะครับ แถมแถมเปลี่ยนแล้วนะครับผม <coughs> นะครับอย่างที่ผมต้องการเลยหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์บวกลบคูณจุดหาร บวกสลัดลบเท่ากับแล้วก็ตัว C นะครับผม อ่ะผมอยากจะเปลี่ยนสัญลักษณ์นี่ทำยังไง หารหาร พอหารเปลี่ยนหารครับ หารนะครับเปลี่ยนจากสไลด์เป็น x ทับ x นะบอก เข้าใจง่ายกว่า ปั๊บ อะไรวะ แถมเครื่องหมายอะไรดีอะ หารกัน เอาไงดีอะ ใส่สัญลักษณ์ดีครับผม สไลด์อย่างเดิมเลยดีนะครับ โอเคครับไปบวกลบนะครับผม เชื่อไฟครับ ติดลบครับค่าติดลบ พี่ลบเออ บวกแซดลบไม่ก็ดีแล้ว โอเคครับเสร็จแล้วครับ คำสั่งก็ จะสมบูรณ์แล้วนะ เอาไซส์ใหญ่ๆไหมครับไซส์สิบห้าเป็นยี่สิบ อ่ะเพิ่มไปใหญ่ๆเลย refresh ปั๊บอือฮึ ฮึฮึ ฮะ เออฮะลืม save ทำแทม เออเสร็จแล้ว <coughs> อย่างเท่ บอทอนเปลี่ยนเลย <coughs> บารอนบารอน เออไปท่อนไม่ดีละ ปิ้งดี เออ เออ ทีดีขอแผน เออ ปุ่มให้มันอยู่ center เนี่ย โอเค เรามาแก้ไขตารางกันเนี่ย แก้ได้ไหมเอามาดูกัน แก้ไม่ได้นะครับผม อืม น่าเสียดายนะ โอเคได้แค่นี้นะครับผม โอ้ นี่ นะครับผมห้าศูนย์แปดห้าโอ้ นะครับบวก แปด บวก แปด เท่ากับนี่ถือว่าใช้ได้นะ ถ้าเกิดเรื่องมัน error มาแล้วก็ ลองมาลองดู ก็สามารถใส่ได้เหมือนกันนะ เขียนอย่างนี้ได้เหมือนกัน นะครับ เอาคูณสอง ลบมาคูณ กับสอง คูณสอง เท่ากับ error เออแล้วก็แปดนั้นมันถึง error ครับผม ถ้าเกิดแซงตัวเลขมันน้อยเนี่ยมัน error แล้ว คือมันเยอะไป เจ็ดสิบแปดเปลี่ยนให้มันติดลบไปปั๊บมา ที่บทจะลบได้นะครับผม ก็ แจกสคริปต์เลยดีกว่าครับผม งั้นเดี๋ยวสคริปต์อยู่ใน description นะครับผม สำหรับคลิปนี้ก็ ลองขอสวัสดีครับ Goodbye.